เอาฟ้องกินอะไรอยู่ ไม่กินหอมจังกินมันเตะจมูกกันเลยฮะ
เหรอเตะหักเลยเปล่า
เตะอะไรครับเนี่ย
อ้าวหอมเตะจมูกไง
โอ้โห
หยอกหยอกกินข้าวหมูแดงหมูกรอบอยู่
เห็นแล้วหิวเลยวะดูนี่ดิ ไปเจอยาสรรพคุณดีมาเขาบอกว่า กินแล้วแข็งแรงไม่มีโรคภัยเบียดเบียนดูดิ
มึงมั่วปะเนี่ยมันต้องอ่านว่ากินแล้วแข็งแรงไม่มีโรคภัยเบียดเบียน
ได้เหรอวะ
เออตามึงเป็นอะไรดำๆเนี่ยไปทำอะไรมาเนี่ย
ช่วงนี้นอนน้อยอะดิ
ทำอะไรมาวะ
ไปดูหุ้นโออาร์ไงที่เขาบอกว่าขึ้นไป 62.5%
อ๋อเออกูซื้อไว้อยู่
โอเค งั้นเจอกันพรุ่งนี้
เออเจอกันเจอกัน
บ๊ายบาย เจอกัน เอ้ยพวกมึงเปิดเทอมวันแรกอะ จ้าสั่งการบ้านเยอะจังวะ
เออ นั่นดิ
โคตรน่าเบื่อเลย
พวกมึงก็รีบเล่นเกมให้เสร็จสิจะได้รีบไปทำงาน
ได้ได้รีบจบ
เฮ้ยดูผู้หญิงกลุ่มนู้นดิ
ทำไมวะ
หน้าของคุณปะ
ก็คุ้นอยู่นะ ทำไมวะ
กูมีเฟซ
ไหนเอามาดู ไม่ใช่คนนี้
ดันแม่
อีกคนนึงคนที่กระเป๋าสีฟ้า
อ้าวจบละงั้นกูไม่มีหรอกคนนั้นอะ
อ๋อจำได้ละเพื่อนเราไงหญิงอะ
อีกไหนวะ
หญิงสมัยประถมอะ
อ๋อจำได้แล้ว
เราต้องไปทักทายกันสักหน่อยทันแล้ว
ไปสิ
ไป เธอใช่หญิงปะ
ใช่ใช่
จำเราสองคนได้ไหม
อ๋อปาล์มกับฟองใช่ไหม
ใช่ขนั่งด้วยได้ปะ
ได้ได้ได้ขยับมาข้างหน้า ขยับมาข้างหน้า ไม่เจอนานเป็นไงบ้าง
นั่นดิไม่คิดว่าจะเจอหญิงที่นี่อีกนะเนี่ย
ตั้งแต่จบป .6 ไปเราก็ไม่เจอหญิงอีกเลยนะ
อ๋อพอดีเราเรียนอยู่กับแม่ที่กรุงเทพอ่ะ
อ๋อแล้วตอนนี้หญิงเรียนอะไรอยู่ล่ะ
อ๋อเราเรียนครูเดินตามรอยแม่
อ๋อเอกอะไรเหรอ
เอกภาษาไทย
เรากับปาล์มก็เรียนอยู่เอกคณิตศาสตร์เหมือนกันนะ
อ๋อต้องเก่งมากแน่ๆเลย
เก่งที่ไหนคิดเลขยังไม่ได้เลยเนี่ย
โอ้โห
เราขอเฟซหญิงหน่อยได้ไหมเผื่อมีอะไรจะติดต่อไป
อ๋อได้ได้ได้ อ่ะ ไว้เจอกันใหม่นะเดี๋ยวเราไปเรียนก่อน
ได้เลย
มา
ฟ้อง
ว่า
จำจริงที่เราไปทักวันนั้นได้เปล่า
ทำไมวะ
ไม่เจอกันนานอ่ะ นมโตขึ้นไปกองเลย
เฮ้ยมึงพูดแบบนี้ไม่ได้นะเว้ยคนอื่นเดินผ่านจะได้ยินจะเข้าใจผิด
มันต้องพูดแบบไหนวะ
ไม่เจอกันนานนมโตขึ้นเป็นกองเลย
ใช่เลย
เออ
โอเคโอเค
เอ้าสวัสดีหญิง
สวัสดี
ทำไมมาเช้าจังอะ
อ๋อ พอดีเรามาเช้า เด็กเรียนก็อย่างนี้แหละ
เออหญิงเรามีเรื่องจะบอกแกด้วย
เรื่องอะไรอ่ะ
แกจำไอ้สองคนนั้นได้ไหมที่ทักแกกันข้างโรงอาหารอะ
คนไหน
ไอ้ผู้ชายอะที่ทักแกอะ
อ๋อมันเป็นเพื่อนฉันตอนประถม
เออมันพูดถึงแกไม่ดีเลยอะเรารับไม่ได้เลยอะ
ทำไมอ่ะ ว่าไง ว่าไงนะ
มันพูดว่าไม่เจอกันนานนมโตขึ้นเป็นกองเลย
โอ้ จริงอ่ะ
อืม
โอ้
ไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหม
ไม่น่าเชื่อเลย
เอ้ยอาจารย์มาแล้วงั้นเราเรียนก่อน
โอเคเอาตั้งใจเรียนเลยนะตั้งใจเรียนเลย
หญิงเราไปเรียกหญิงไอ้สองคนนี้
ทำไมนายสองคนถึงพูดเราแบบนั้นด้วยรู้ไหมว่าเราเสียหายนะ พูดแบบนั้นอะ เลิกเป็นเพื่อนกันไปเลย
อะไรวะ
ก็พวกแกอะไปพูดถึงหญิงเรื่องนมไงหญิงก็เลยโกรธแก แกก็ไปขอโทษหญิงเขาสิ จะได้กลับมาเป็นเพื่อนกัน
อ๋อ เราไม่ได้พูดถึงหญิงอย่างนั้น เราพูดว่าไม่เจอหญิงนานนมโตขึ้นเป็นกองเลยนะเนี่ย
เราก็ไม่รู้สิแกก็ไปเคลียร์กับหญิงเองนะงั้นเราไปละ
เพราะมึงอ่ะ คนอื่นคิดผิดไปใหญ่เลยเนี่ย
เออ กูผิดเอง งั้นวันนี้เราเข้าไปขอโทษอิงแล้วกันนะ
อืม
หญิง ไอ้ที่พูดวันนั้นอ่ะ พวกเราขอโทษ เราไม่ตั้งใจจะสื่อแบบนั้น เราแค่เว้นวรรคผิด และอีกอย่างเราแค่พูดหยอกล้อเล่นกับไอ้ฟอง ไม่เคยคิดว่าจะมีใครมาได้ยิน เราขอโทษจริงๆนะ
เออใช่จริงๆอ่ะไอ้ปาล์มจะพูดว่าไม่เจอกันนานนมโตขึ้นเป็นกองเลยเนี่ย ยกโทษให้พวกเราเถอะนะพวกเราผิดไปแล้ว
พวกนายไม่ทำจริงใช่ไหม
จริงสิ
จริงดิ
โอเคก็ได้ เรายกโทษให้แต่พวกนายอ่ะต้องเว้นวรรคให้ถูกนะ ดีที่ยังเป็นเราถ้าเป็นคนอื่นอ่ะอาจทำให้เรื่องใหญ่โตขึ้นไปได้
ได้ต่อไปพวกเราสองคนจะเว้นวรรคให้ถูกต้องนะ
โอเค
ไม่เจอไม่ ไม่เจอ มาได้ยินจะเข้าใจผิดเอา
ต้องพูดแบบไหนวะ
ไม่เจอกันนาน
เจอกันนานเลย
เราพูดว่า ไม่เจอกัน
ไม่เจอกันนาน